สบายดีพี่น้องสบายดีว่าสกองสวนว่าสมองสบอนเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกับซ่องน้องเอิญคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ก็พากันขี่รถเลาะป่าพี่น้องรุ่นๆพี่น้องวะ เฮาสิพากันไปไสนะพี่น้อง คันทั้งสองคันไปก่อนพี่น้อง น้องวีก็ไปน้ำคือกันพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย บูป่าบูดงพี่น้องเอ้ย ทั้งเสียงรถกับเสียงรถกระดังเสียงลมกระดังแห้งพี่น้อง คันผิดพลาดเออ ผิดพลาดยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮอด จักสิพากันไปไปไซพี่น้องรุ่นๆพี่น้อง ฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เฮ้อก็เลย ฉันเจ้าพาคอยมาอย่าง พี่สบายดีปะลุงไหมลูก
ในขณะนี้ผมกำลัง รับมากระเตะ
เอา
แต่แห้งมันนี้มันหลอน
น้ามันก็มันเตะมันโหลดมาแล้วพี่น้อง พวกนางพาเฮามาอย่าง
ว่านี่นะเป็นพวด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 
มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นพี่น้องไพ่ต้องการ
ไปเขากัน
เออไพ่สนใจที่ต่อมาได้พี่น้อง เอา อย่าปากอย่าปาก
ต้องการคือแบบ
มากระแตะแห้งมันขนาดใหญ่ๆมันนี่ผู้
โฟกัสที่นางน้องมากระแตให้มันจะบอกยังไง
แห้หมาบักใหญ่พี่น้องนี่กินแซ่บกว่า
เอา
เปิดแก้ว
ตัวเจ็บด้วยทำมาเด้อ
แกมาพ่อนั่นนั่นแล้วเสื้อจานถึงละ
ไม่ใช่ตัวเจ็บนะเฮ้ย
โอ้ยตะกี้คอยมานั่นเป็นพวกเป็นพวกอะไรเลย
พี่สบายดีปะลุงไหมลูก
สวัสดีปะลู
ป้าหมวกนะ
แม่มองไว้นะมั้ย
อ่ะสบายดีปะลุง
อ้าวมาเมื่อไหร่
เอา
มอนเด้อ
นางอายอีกแล้วพี่น้อง
อ้าวแต่ต้นนั่นเนาะต้น
มันคือต้นน้อยเธอค่ะ อุตส่าห์บูป่าบูดกมาพี่น้องเอ้ยแม่น้องมีพามาว่าสัน โก้งโพ่นอยู่พี่น้องว่าสัน บัดมาบัดพี่น้องคือเห็นนี่แหละพี่น้อง
เขาเอาไปเบิดแล้วหลายค่ะพี่น้อง
หลายค่ะพี่น้อง
ดีเด้อเลย
นี่ใส่ มันล่มเหรอ นั่นยังเนาะ เขาเอาไหมเฮ้ย เอา บริกเพิ่นวืนแล้วพี่น้อง เอามากระทิน
ของพี่นะ
ถือถ้วยแก้วมาคักแน่พี่น้องเอ้ย
คอยบ่ได้รักเด้ออันนี้นะคอยบ่ได้รัก
เออเราออกมา
คอยบ่ได้รักเด้อพี่บ่
ห้ามบ่มี
ผู้สาวพี่น้องผู้สาวสนใจติดต่อมาได้พี่น้อง
เอามา
เออ เอา ไปดึงเอามากระทินเลย
มาดู
เอาอีกนะ เอาคือการหลบหลบมา
เนี่ย
พอหลบเลยลูก พอหลบเลยลูก
นั่ง
รู้ได้ไหม
กินกลางท่งพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจะเป็นมือกล่องมื้อนี้นะ เฮ้ยโฟกัสถั่วแจ่วให้พี่น้องเบิ่งแน่อุ้ยพี่น้อง เป็นแต่แสบแสบหมดจ่อพี่น้องเอ้ย
หมดจ่อมันกินกันเด้อ
เอา
กินน้ำแน่
เป็นไหม
นางคนนี้นะกำลัง
อิ่มบ่
มันยังบอกว่าขันยา
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องไอ้ที่ผู้สาวก็ได้
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาทุกคนทุกคน
โดยสบายดี
กินน้ำกัน
แสบหมดจ่อพี่น้อง น้องอ่างก็หมดจ่อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง อยู่กลางทุ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮาสิมาฮอดนี่ก็จักกิโลบ่แต่บ้านเฮามานี่
ทำแต่บาทออกมานะ
ประมาณสองโลครึ่งว่าซั่น กินกินเฮาสิเป็นมือกล้องให้
กุ๊กอยู่ไหนอยู่หน้า
อยู่ไห้อยู่นาคือเก่าพี่น้อง <laughs> อันนี้อยู่ทุ่งนา
เพิ่มบรรยากาศแทบเลย
เบิ่งมากะยามแลงพี่น้องเอ้ย
อย่าอยู่หน้าสุกแล้ว
เป็ดกับแม่ อ่ะ
หน้าที่นะเนาะขอเจียวมาค้ามา
เอาตัว ว่าบางคำในใจแล้วบัดนี้
อร่อย
ขี่ต่อไปอีกวะ กินบ่ลูก
นางวิก็มานํพี่น้องเอ้ยบูปลาบูดกมานำกันนั่นแหละ นางมักไปไปไสนางก็ไปนำ
ครับ
เอาไปดีพี่น้องลูก
เอา
ตัวนี้นะ
แซ่บเว้ย
บ่วงก็คือมาสองอัน พอจากเน็บหูไว้อะไรเงี้ย
เอา มันก็ซื้อมาสองอัน อ่ะกินกินพี่น้อง โอ้ย อยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง
แซ่บ
บาลิก มากินน้ำกัน
ที่น่าอยู่อ่ะ เดี๋ยวนะ
อืม
นั่งกินหมากกะทินหมากกะทินคาน
ดังอ่ะ โอเค
ค่ะ อีหยังเบิดนะ
ไหน
มายัง
เดี๋ยวหัวเธอสวนทำนี้
กระแตแห่นะ
ไม่กระดานเลย
คิดว่าสิกกใหญ่เลย
อืมเก็บกับคุณก็
เราออกมาเก็บเอา
อืม
มันจะบางหน่อยมัน
ปีแล้วบ่มี
นั่นนะ
มันบ่สุด
ปีกะ
ในห้อง
มันก็อยากสีเหลือมๆเนาะพี่น้องเนาะ
ชวนไหมเหรอ ถ้านั่งก็งามๆนะ ลูกมีบนนั่ง
ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยท่านั่ง อยู่ไห้อยู่นะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่งแบบนี้ นั่งนั่งลูก ดูตาดูนะ
ใส่น้ำตาลบ่นะ
เยี่ยมใส่ไงเนาะ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึงเนาะ
ใส่บอลเล่น
สะพอดอกอ่างมันจังสดกินมันหวานเนาะ
แล้วก็เรื่องของตะวันเนาะ
บ่แม่นนางหิวข้าวบ่บัดนี้เอ้า
คุณพูดอะไรพูดถึงกัน เอา มันจะรู้เงินเหรอ
เบิ้ลแล้วมาแกมันน่ะ
เบิดเลย
ยังกัน เจ็บไผ่
เอา
คือพวกอย่างใหม่วะ
จะได้ใส่น้ำไหม
มืออื่นก่อนแต่เอาไม่หง
สาวเสื้อดำนี้ ไว้อิ่มเลยได้พี่น้องส่วนมาผัดมาผัดนำน้องเขาอีก
พยายาม
ยังเสียบอยู่
ยังแสบอยู่
โอ้เจ็บไปได้นะ
แสบหมดโจพี่น้องเลย อุ้ยแก้วกับสิเบิดเลย ได้ดีแต่ผู้สดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะซองบ่วงหนึ่ง
ตรงนี้มูนะสดสด
แซ่บเลย
ไปสีทองเออเท้าไปกินซ้าย กินหน้าอีโพดเนาะจะไปกินยังดอก ผู้ใดก่อนอยู่ในอันเตียง
คือแป๊ก
เออ วิ
แสบใส่เด้
เอา พอลูกกันแล้ว
ลูกง่ายแล้วมันมีงานเผา
บรรยากาศก็ได้ที่พี่น้องเอ้ย
อืม
เอามาแก้มันนะมา
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอิ้นพี่น้องกินน้ำดีกว่า
มาเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อจอมากิน
อ่าน้องวี
เกิดมาใหม่นำอื่นเนาะ
ไปหาหน่อไม้ใช่ไหมแก
ไม่ดองแล้ว ป้าถุงเดียว ท่านไปซื้อเขากับบ่มีเงิน
โลละเท่าไหร่
โลละสี่สิบบาท
โลละโล
แมงมันน่ะ
อืมแกงมาแซ่บเนาะน้องไม้ซื้อ
หลายทงก็มี
เอา
โอ้ไปแล้วต้องไป
มาแก่มัน
ถ้าเอาน้ำไผ่น่ะ
ขาวนี่มาลิ้นมันกระดิ่งเลย
อืมพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยต้นมันไง
เออเห็นแล้วเนาะ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บมันแซ่บมันแซ่บท้อง มันเผ็ดมันแซ่บ
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนา
มัน มันบ่ค่อยล้มน้ำอะไร
เดิน
เอา
ตีทีมันต้องตีนะมันง่ายทุกวัน เก้ลงหนีจังหวัดนี้
เทยัง
กินกับนี่ก็แซ่บเนาะ เก้กับอันนี้ครับแทน สด
ขนาดมักได้มักได้หลายหนึ่ง
นะ
อื
อื
มดังอึบเลย
ม
อีหยัง อีหยัง
แซ่บบ่พี่ บ่พี่แซ่บบ่ แซ่บ
แก่พูดแก่เรือเนาะ
ถ้าไม่กินออกเนี่ย
ขนาดนั่งว่าอิ่มนะคะพี่น้องบ่ได้กินเพราะว่าออกยาก
แกมันแสบเนาะ
อืมมันแข็งมีบ่จักเลย พวกเขา
น้ำอยู่บน
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเสียงลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เนาะ
กล้วยน้อย กล้วยน้อย ก็บางคนเลย
เฮาก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ผิดพลาดหยังก็ขอ
สบายดีพี่น้องสบายดี
ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ รอชมคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อลาเลยพี่น้องบ๊ายบาย